หนึ่งแปดแปดหก เบนซ์ พาเทนต์ มอเตอร์วากอน The First Motor Car เครื่องยนต์ เก้าร้อยห้าสิบสี่ ซีซี Single Cylinder แรงม้า สามทับสี่ เอช พี สี่ร้อย รอบต่อนาที เกียร์หนึ่ง น้ำหนัก สองร้อยหกสิบห้า ปอนด์ ความเร็วสูงสุด สิบ เอ็ม พี เอช ผลิต สาม เวอร์ชัน ยี่สิบห้า คัน ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ในขณะนั้นนะคะ เบนซ์ พาเทนต์ มอเตอร์วาเกนได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นรถยนต์สันดาปภายในคันแรก คาร์ล เบนซ์ได้รับรางวัลสิทธิบัตรเยอรมนี ดี อาร์ พี สามเจ็ดสี่ห้าสามห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า สำหรับรถยนต์คันแรกที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ แม้ว่าเบิร์ดภรรยาของเบนซ์จะเป็นผู้ให้ทุนสนับสนุนในกระบวนการพัฒนา เนื่องจากเธอเป็นผู้หญิงเธอจึงไม่สามารถถือครองสิทธิบัตรภายใต้กฎหมายของเยอรมนีได้ เบนซ์เปิดเผยสิ่งประดิษฐ์ของเขาต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ที่ริงสเตอร์สในเมืองเมนเทม ประเทศเยอรมนี สิทธิมอเตอร์วากอนค่อนข้างคล้ายกับรถม้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีล้อหน้าขนาดเล็ก และล้อหลังขนาดใหญ่สองล้อ โครงสร้างใช้โครงท่อน้ำหนักเบา พร้อมล้อเลื่อนแบบลวด การบังคับเลี้ยวโดย Rack and Pinion ที่เชื่อมต่อกับหางเสือ เบรกเป็นเบาะหนังแบบบังคับด้วยมือคันโยก ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ซึ่งอยู่ห่างออกไป หกสิบ ไมล์ ก็อตเทรียมดิมเลอร์ก็ได้จดสิทธิบัตรเครื่องยนต์สันดาปภายใน และเริ่มสร้างรถม้าสี่ล้อแบบไม่มีม้า ทั้งเบนซ์และเดมเลอร์ก็ไม่รู้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่พวกเขาพูดกัน นั่นคือประวัติศาสตร์ เบิร์ดเบนซ์เป็นที่รู้จักในฐานะนักขับคนแรกที่เคยมีมาในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โดยปราศจากความรู้ของสามี เธอขับรถไปกลับและเดินทางไปกลับโดย มอเตอร์เวอร์เกนจากมันไฮไปยังบ้านเกิด คือเมืองพอสไซรวมระยะทาง หกสิบ ไมล์ต่อเที่ยว ระหว่างทางเธอซ่อมคาร์บูเรเตอร์ด้วยหมุดหมวก และปลั๊กไฟฟ้าพร้อมสายรัดถุงเท้าเนื่องจากไม่มีปั๊มน้ำมัน เธอจึงแวะที่ร้านขายยาเพื่อเติมหม้อน้ำและซื้อน้ำยาทำความสะอาด สำหรับถังน้ำมันเชื้อเพลิง ร้านขายยาก็ยังคงอยู่จนทุกวันนี้ และภูมิใจที่ได้เป็นสถานีเติมน้ำมันแห่งแรกของโลก หนึ่งเก้าหกสาม Mercedes-Benz สามร้อย เอส แอล เครื่องยนต์ สาม ลิตร อินไลน์ หก สูบ แรงม้า สองร้อยสิบห้า เอช พี ที่ หกพันสองร้อย รอบต่อนาที เกียร์มือ สี่ สปีด น้ำหนัก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปอนด์ ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เอ็ม เอ็ม พี เอช ผลิต สองร้อยห้าสิบ คัน ราคาตอนนั้น แปดพันเก้าร้อยสอง ดอลลาร์ Mercedes-Benz สามร้อย เอส แอล ได้รับแรงบันดาลใจจาก วี หนึ่งเก้าสี่ รถแข่งที่ชนะเลิศ เลแมนส์ในปี หนึ่งเก้าห้าสอง คันนี้สวยเนาะเพื่อนๆดูดิ เปิดประทุนได้อะ ดูล้อ ด้านหลังด้วยเพื่อนๆ สวยมากเลย ขำๆนะคะเพื่อนๆ โจ๊กๆ ตรงนี้จะเป็นของเบนซ์นะคะเพื่อนๆ สองพันแปด Mercedes-Benz เอส แอล อาร์ McLaren เครื่องยนต์อลูมิเนียมผลิตด้วยมือ ห้าจุดสี่ ลิตร ซุปเปอร์ชาร์จ วี แปด แรงม้า หกร้อยสิบเจ็ด เอ็ม พี ด้วยแรงบิด ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ฟุตต่อปอนด์ เกียร์ ห้า สปีด เอ เอ็ม จี Automatic น้ำหนัก สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ปอนด์ ความเร็วสูงสุด สองร้อยเจ็ด เอ็ม พี เอช ผลิต หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก คัน ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ตอนนั้นนะคะ สองศูนย์หนึ่งสอง Mercedes-Benz เอส แอล เอส เอ เอ็ม จี เครื่องยนต์ หกจุดสาม ลิตร วี แปด แรงม้า ห้าสิบหก ห้าร้อยหกสิบสาม เอช พี แรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ฟุตต่อปอนด์ เกียร์ เจ็ด สปีด น้ำหนัก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ปอนด์ ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เอ็ม พี เอช ผลิต แปดร้อย คัน ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ คันนี้ยังอยู่ในกระแสนะคะ สองศูนย์หนึ่งแปด Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ Coupe เครื่องยนต์สี่ลิตร Double Overhead Cam
สองศูนย์หนึ่งแปด เมอร์เซเดสเบนซ์ เอ เอ็มจี จี ทีอาร์คูเป้
สามสิบสองวาล์ว Twin Turbo วี แปด แรงม้า ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอช พี ด้วยแรงบิด ห้าร้อยสิบหก ฟุตต่อปอนด์ เกียร์ เจ็ด สปีด Dual Automatic Manual น้ำหนัก สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ปอนด์ ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เอ็ม พี เอช ผลิตยังคงผลิตอยู่ค่ะ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ก็จบลงไปแล้วอีก ห้า รุ่นนะคะสำหรับ Mercedes-Benz เพื่อนๆมีความเห็นเช่นไรโปรดคอมเมนต์ไว้หน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ